ตอนนี้ช่างขวัญกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับผม ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้กำลัง ตัวนี้เป็นชุดของลูกค้านะครับ ให้ทางร้านเราเช็คระบบ ซึ่งเป็นโครงการที่เราเปิดใหม่นะครับ เป็นเช็คระบบเสียงฟรีนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสี่คูณสี่นะครับ ลูกค้าก็ซื้อไปจากทางร้านเรานะครับ แต่ตอนนี้ที่มีปัญหานะครับที่ลูกค้านำเข้ามาก็คือ power นะครับ power มีปัญหาทางนี้เราก็เช็คให้แล้วปกติแล้วนะครับผม แล้วก็การตัด cross นะครับ cross ก็มีปัญหานะครับ volume cross จะเป็นช่องนี้นะครับ เราก็ทำการแก้ให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ส่วนตู้เสียงกลางเดิมทีเล่นเป็นสองทางครับ แต่ส่วนนี้ก็มาให้ทางเราปรับเปลี่ยนหรือแก้ในภายในตู้ให้เป็นสามทางให้ ชุดนี้ก็เล่นเป็นสามทางครับผม เดิมทีเล่นเป็นสองทาง แล้วทีเนี้ยลูกค้าต้องการเล่นเป็นสามทางก็เลย เจอโครงการของเรานะครับ ก็ชุดแรกเลยนะครับที่เข้ามาวันนี้ครับผม เป็น เช็คตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขภายในให้นะครับ ชุดนี้ครับผม เป็นที่พึงพอใจแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงกันครับผม
ซื้อดอกอายและยานมาตัวหัวใจให้โลงขึ้นนางลองลอง คือตัวน้องให้ลงคำว่าเนอันเป็นตาคือตัวน้องให้ลงคำว่าเนอันเป็นตาคือหาทางสิอ่านมันอย่าไปหลงหลงฟังใจจังแม่นอายว่าไงเอาเลือหาทางเพื่อหางานมาไกลโจจะไว้อย่าสุนไก่เด้อพี่โจจะไว้อย่าสุนไก่เด้อพี่อากาศแบบนี้นะจักสิเอิญว่าจังได้ อยากเอินอายว่าลาอายใจได้บ่น้องว่าอายเกี่ยวใจผู้ใด แน่ ตามจีบสาวหลายคนแจกลายโลดสะสายอายเอเบ คงแชทอ่อนอ่อนเอนั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมเพราะใครก็บางตาเคยได้เห็นจางจางอยู่หลายครั้งจังหันกา ว่าโลภลอยใจผู้ใด มาเกี่ยวผ้าปากหวานปราณใจ แบบใดน้อใจของอายแบบใดน้อใจของอายคืออายทักเกี่ยวกับแม่หักตัวเดือหักแท้ แม่จันเป็นจริงหัวใจจริงถ้าใจแม่ที่ตัวใจก็ละถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนละใจ เห็นเอ อายเอ เขียนจดหมายหาแฟนเก่า เชิญเชิญ เขียนจดหมายน้อย